ป่าชายเลนเนี่ยจริงๆก็จะมีระบบรากอยู่ ห้ารากเรียกห้ารากนะครับนะครับที่มีมากที่สุดในประเทศไทยก็คือ พังงา นะครับมีมากที่สุดเลยป่าชายเลนนะมีที่สมบูรณ์มากๆหนึ่งอันดับที่หนึ่งคือจังหวัดพังงาอันดับที่สองคือจังหวัดระนองอันดับที่สามคือที่นี่เลย ป่าบ้านเราเอง นะครับ ง่ายๆเลยถ้าเห็นแล้วมันคล้ายๆใยแมงมุมลักษณะแบบนี้เลยมั่วออกมามั่วหมดเลยก็มีอยู่แค่สองชนิด นะครับเขาเรียกว่ารากค้ำยันหรือค้ำจุนนะก็มีแค่ต้นไม้แค่สองชนิดคือโกงกางใบเล็กโกงกางใบใหญ่แต่จริงๆ อีก อีกไม่นานเขาจะประกาศอีกหนึ่งชนิด เขาเรียกว่าโกงกางเพตา ลุงก็เพิ่งได้ยินชื่อเหมือนกัน เขาไปพบที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเพตา นะครับโกงกางที่ขึ้นอยู่บนหิน สามสี่แห่งสุราษฎร์มีทั้งสี่แห่งนะครับแต่ชุมพรนี่มีแห่งเดียวนะครับของจังหวัดเลยนะครับอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพรเนี่ยจริงๆเริ่มสำรวจตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับเดิมทีใช้ชื่ออุทยานแห่งชาติหาดทรายรีนะครับแล้วก็เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ก็ได้รับประกาศจัดตั้งในพระราชกาลนุเบกษานะครับเปลี่ยนชื่อจากอุทยานแห่งชาติหาดทรายรีมาเป็นอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพรนะครับ ควบคุมทั้งหมดห้าอำเภอเลยครับตั้งแต่อำเภอประจิวอำเภอเมืองอำเภอสวีทุ่งตะโกและหลังสวนบางส่วนนะครับนะครับแล้วก็มีพื้นที่น้ำสักประมาณ แปดสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ พื้นที่เกาะก็ สิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะเกาะมีเกาะที่จังหวัดชุมพรเนี่ยมีเกาะทั้งหมดห้าสิบหกเกาะแต่อยู่ในเขตอุทยานเนี่ยสี่สิบเอ็ดเกาะนะครับ วัตถุประสงค์ในการจัดตั้งอุทยานเลยนะครับเพื่อการอนุรักษ์ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมหลักๆเลยเป็นแหล่งท่องเนี่ยสามหัวข้อหลักๆของการจัดตั้งอุทยานทั่วประเทศไทยปัจจุบันเนี้ยอุทยานทั่วประเทศไทยอ่ะมีอยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบหกแห่งก็หลักๆก็มีสามหัวข้อนี่แหละครับ นะครับเพื่อการอนุรักษ์นะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็เพื่อการศึกษาเรียนรู้เหมือนวันนี้ที่เรามาก็อยู่ในหลักการของการจัดตั้งอุทยานนะครับเพื่อเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ของอุทยานนะครับ
รักในธรรมชาติ
จากไปตรงนี้ที่กันเนอร์ มีกับการออกไป
หลงใหลในพืชผัก
เนี่ยภาพวิจารณ์วิ่งเนี่ย
ชื่นชอบนวัตกรรม จะชอบแบบไหนก็เลือกได้
มาที่นี่อ่ะมีครบ
หลากหลายแรงบันดาลใจเป็นจริงได้ที่นี่
ส่วนพี่พี่จะเรียนในภาควิชาที่เกี่ยวกับการนำไปใช้ประโยชน์ก็คือ ถ้าจบมาปุ๊บก็จะไปทำโรงงาน ไม้โรงงานกระดาษเช่น ดับเบิลเจอะไรเป็นต้นเป็นต้นนะครับแล้วก็ผู้อนุรักษ์ก็จะมาทำงานพวกกรมประมงกรมป่าไม้กรมเกษตรและก็กรมอุทยานนะครับ สำหรับการเข้าคณะวารสารนะครับก็จะมีทั้งหมดสามสามรอบนะครับรอบแรกก็คือรอบ portfolio ก็ปีนี้ก็จะรับตั้งแต่สิบห้าตุลาคมนี้นะครับก็จะเปิดแล้วแล้วก็รอบที่สองก็คือรอบ รอบ admission นะครับ ใช่ไหม รอบสามแล้วก็รอบสามรอบรับตรงเออรอบสองนี่รอบรับตรง รอบสามรอบ admission สวัสดีครับชื่อพี่เด็กหญิงนนท์สนายนะครับชื่อชื่อแมนครับ
นะ นะโอเคครับขอบคุณมากครับพี่ๆเดี๋ยวก็มาแบ่งกลุ่มอีกทีนะว่าใครจะอยู่กลุ่มไหนนะครับ
ฉันเห็นตอนเนี้ยฉันมีใบปะ
เดี๋ยว เดี๋ยวจะยังไงอะข้อมูลที่เชิงละเอียดจริงๆเนี่ยเราขอไป search หาในในโทรศัพท์กัน แต่ว่าเนี่ยพี่บอกไว้เบื้องแบบให้เรามาเห็นภาพจริง ๆ กันนะคะว่าเนี่ยลำต้นมันจะเป็นแบบนี้ซึ่งทีนี้ต้นตัวข้าวเนี่ยเขาก็จะมีรากหายใจเหมือนกันต้นตัวข้าวรากหายใจเขาจะลักษณะคล้ายๆกับเอ่อรูปหัวเข่าเด็กทารก มันจะนูนขึ้นมาจากผืนดินเนี่ยค่ะ ที่นูนๆขึ้นมาเนี่ยลูก
อ๋อ
อ่า ต้นไม้ในป่าชายเลนเนี่ยเขาจะมีรากหายใจด้วยกันทั้งหมดห้าชนิดนะแต่ละอย่างก็คือจะแตกต่างกันออกไปไม่เหมือนกัน ก็คือเหมือนโกงกลางก็คือเป็นรากอากาศ แยงออกมาจากลำต้นแต่ยังไม่ถึงพื้นนะคะอันนั้นคือรากหายใจของต้นโกงกลาง ซึ่งเนี่ยต้นถั่วข้าวต้นโปง โป่งข้าวโป่งแดงลักษณะรากหายใจเข้าก็จะเหมือนกัน ก็คือว่าเป็นลักษณะนูนขึ้นมาจากพื้นดินนะเป็นรากหัวเข่าเด็กทารก แล้วก็ จะมีอะไรอีกอะ สะแม่สะแม่ก็คือรากหายใจของเขาว่าจะเหมือนแถงดินซ้อฉี่ขึ้นมาจากผืนดินแบบนั้นนะลูกอ่าอันนั้นเป็นรากของสะแม่เนี่ยนี่มาขวามือเนี่ย
อ๋อนี่สมัย
อ่านี่คือรากหายใจของสะแม่เนี่ยต้นข้างหน้าหนองนี่คือต้นสะแม่ นะคะ
ตอนนี้
ใบเยย
อ่าสายใบเขาจะเรียวเรียวเลยสะแม่
เล็กๆนี่มันโกงกลาง
อ๋อโนโนโนที่ต้องบน นี่แหละพิษตอน
อ่าเก่งว่ะ เนี่ยใบเล็มๆขายหอก อ่า ใบเล็กคล้ายหอกแล้วก็เขาจะมีดอกมีฟักซึ่งทีเนี้ยฟักนะเขาก็จะมีลักษณะคล้ายๆฟักทั่ว นะไม่ไม่ยาวมากโตเต็มวัยก็ประมาณขนาดนี้นะคะแล้วก็เวลาการขยายพันธุ์เหมือนกันค่ะเขาก็จะฉายฟักของเขาล่นลงไปแล้วก็ปักขึ้นมาเจริญเติบโตเป็นต้นไม้แต่โอกาสของเขาว่าจะรอดหน่อยเพราะว่าการทิ้งน้ำหนักมันไม่เหมือนฟักของกลางนะน้ำหนักมันจะได้ไม่ไม่มากเหมือนพวกฟักของกลาง
โกงกลางจะใหญ่
ใช่ค่ะน้ำหนักมันก็เลยดิ่งใช่ไหม
และอันนู้นคืออะไร
อ่าอันไหน
หอยพึ่งเหรอพึ่งเหรอ
นี่อ่ะ
หอยทาก ที่มันออกมาอันเดียว
อ๋อหลังแตนมั้ยเนี่ย นะก็เนี่ยน้องดูว่าลักษณะรากหายใจอะค่ะเขาก็จะขึ้นมาเป็นทรงสามเหลี่ยมคล้ายๆกับเอ่อกล้วยคว่ำนะ
อ๋อนี่คือรักเขามัน
เห็นไหม สายค่ะมันคือรากของมันอีกหนึ่งชนิดอ่าเมื่อกี้เรารู้จักรากอากาศใช่ไหมของต้นโกงกลางรากเอ่อหัวเข้าของต้น โป่งข้าวโป่งแดงแล้วก็ต้นทั่วซึ่งทีเนี้ยเมื่อกี้เราก็เจอรากแทงดินซ้อไปแล้วซึ่งทีนี้ก็เป็นรากทรงกล้วยคว่ำอันนี้จะเป็นยุ่นมันจะยุ่น อ่าเป็นรากหายใจของต้นลำพูแล้วก็ลำแพนอ่า ในป่าชายเลนอันนี้เป็นหอยเศรษฐกิจนะคะเราก็กินได้อันนี้แกงน้ำเต้าอร่อยนะ อ่าแกงน้ำเต้าซับตูดอันนี้ขั้นอ่าลักษณะตัวเขาจะเหมือนกุ้งและมีกล้ามใหญ่กลางหนึ่งกล้ามเล็กกลางหนึ่ง
กำใหญ่อ่ะเฮ้ยในคลองเรามีเนี่ย
เนี่ยเขาจะขีบกันนะให้เกิดเสียงดังขึ้นมาเผื่อขยายอาณาเขตเรียกร้องความสนใจจากเพศตรงข้ามแล้วก็ไหวเตือนภัยอ่าตาเราอาจจะบอดได้เลยนะ แล้วก็ถ้าทุผิวหนังเนี่ยค่ะอาจจะขึ้นพื้นหรือพุพองแต่ถ้าสมมติเรากินเข้าไปเนี่ยในปริมาณที่น้อยอาจจะเป็นแค่ยาระบายแต่ถ้าสมมติว่ากินเข้าไปในปริมาณที่เยอะก็กลายเป็นยาถ่ายได้เลยนะคะแล้วก็ถ้าเป็นช่วงน้ำขึ้นเราก็อาจจะอาเจียนอ่าอันนี้คือผลเสียแต่ถ้าผลดีของเขาว่าเขาจะเมื่อต้นใหญ่ๆเนี่ยเขาจะมีแก่นใช่ไหมลูกลำต้นของเขาว่าไอ้แก่นของเขาเนี่ยค่ะเราจะพาไปเผาไฟสำหรับคนที่เป็นโรคเรื้อนได้ด้วย อืมอันนี้ก็คือว่าเป็นผลดีเป็นข้อดีของของเขา
สมมติมาเป็นขี้เหลืองก็เอาไป
ถ้ามันอยู่ในหลุมควันนะนะ
ผมมาริซ่าบอกว่าเก็บขี้เหลืองแม่วันนี้
เขาบอกว่าเพราะว่าทำไมรู้ไหมเขาว่าจะรมควันให้ให้คนที่เป็นโรคเรื้อนเป็นโรคผิวหนังอ่ะอยู่บนแขแล้วก็เขาก็ไปก่อไฟข้างใต้อ่าเขาจะใช้วิธีแบบนั้นนะคะอ่าอันนี้ก็จะเป็นไม้ที่ผลัดใบทั้งต้นนะจะมีด้วยกันสองชนิดคือตาตุ่มทะเลกับตะบูนดำ
ก็เก็บได้เก็บไป ก็เก็บไปเก็บ ส้ม สมมติใครขี้ไม่ออกก็มากินอันนี้ได้
ใช้แต่ต้องเป็นปริมาณที่น้อยนะ
แล้วถ้าขี้หลัวพี่แบบ
ถ้าขี้หลัวก็คือเอาพ้นของตะบูนข้าวอะไปสกัดทำยาแก้โรคท้องร่วงก็คือว่าเขาจะเป็นนกที่มีสีสวยงามเลยนะคะก็คืออันเนี้ยจะกินปูสะแม่เป็นอาหารนี่มันก็เลยเป็นที่มาของชื่อนกกินเปรี้ยวอ่าเพราะว่าทางใต้เขาจะเรียกปูสะแม่ว่าปูเปรี้ยวเห็นไหมอ่านั่นแหละ กอนั่นน่ะแล้วซึ่งตรงนี้ก็เป็นลำต้นของเขานะลูกเพียงแค่ว่าตอนนั้นน้ำมันกับมันลมอ่าแล้วมันก็เอ็นยาวขึ้นมานะแล้วก็เห็นไหมคะบริเวณรอบลำต้นของเขาก็จะมีรากหายใจคือเป็นแทงดินซ้อขึ้นมาอ่าอันนั้นคือต้นสมหนึ่งร้อยกว่าปีเลย
อุ้ยแล้ว แล้วข้างในอยู่ข้างในเป็นลึกๆก็เป็นปลาแบบนี้
ใช่พอมอก้อนแถวเนี้ยเป็นนากุ้งรางหมดเลยซึ่งต้นไม้ที่น้องเห็นต้นใหญ่ๆเนี่ยคือเป็นต้นไม้ที่ปลูกฟื้นฟูตั้งแต่แรกๆที่ว่าอุทยานเขามาดูแลเมื่อก่อนเนี่ยเป็นเป็นเป็นนากุ้งแล้วคือไม่มีต้นไม้สักต้นเดียวอะ
นี่ต้นเดียว
อ่า แต่ว่าน้องเห็นต้นไม้ต้นใหญ่ๆเนี่ยอายุไม่ต่ำกว่าสามสิบปีเลยนะอ่า
อืมต้องเยอะ อายุมาว่าเราอีก
สาย
นั่นแหละ
อันเนี้ย ตรงที่น้องเห็นตะปุ่มตะปำเนี่ยอันเนี้ยจะเป็นระบบรากของเขาแล้วที่เขาสร้างตั้งแต่อยู่บนต้นแล้วอันนี้ก็คือเป็นระบบหยอดที่เขาสร้างตั้งแต่อยู่บนต้นเขาจะมีพ่นสีน้ำตาลเขาหุ้มหยอดอยู่ใช่ไหมซึ่งทีเนี้ยพอเมื่อไรที่พ่นของเขาว่าสุกอะค่ะเขาก็จะปล่อยอ่าล้นให้มันตกลงไปแล้วก็ปักขึ้นมาเป็นเจริญเติบโตเป็นต้นไม้มันที่เราเห็นตอนอ่อนๆที่ขึ้นมาเนี่ยอ่าเนี่ยจะเป็นระบบรากของเขาตั้งแต่ที่เขาอยู่บนต้นเลย
อันนี้น่าจะล่นพิษ ไม่พิษ
อืม นี่ยังไม่โตเต็มวัยนะ
ให้เธอได้ลองออกไป ให้เธอได้มองให้เข้าใจ